การเกิดคือทุกข์ไม่อยากเกิดอีกต้องทำยังไงคะ การเกิดเป็นทุกข์ไม่อยากเกิดก็ทำวิธีการที่อาจารย์บอกศีลสมาธิปัญญาศีลห้าสมาธิความสงบปัญญาคือการรู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วยอมรับมันให้ได้แล้วพิจารณาแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาตลอดชีวิตเราจนกว่าจะถอนอุปทานออกได้จะละสังโยชน์ออกได้เนี่ยเป็นวิธีการดับเหตุในการเกิดเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากเกิดแล้วให้ทำวิธีนี้ มรรคแปดนั่นแหละอริยะอัฏฐังคิกมรรคนี่นั่นเองคือกรรมนิโรธคามินีปฏิปทาเป็นปฏิปทาที่ปฏิบัติให้ถึงความเป็นอริยบุคคลเพื่อให้สิ้นกรรมไม่เหลือความมีกรรมอีกต่อไปเนี่ยเรียกว่าปฏิปทาคืออริยมรรคมีองค์แปดมรรคแปดย่อเหลือ3คือศีลสมาธิปัญญาย่อเหลือ2คือสมถวิปัสสนาย่อเหลือ1คืออานาปานสติรู้ลมหายใจเห็นทั้งสมถวิปัสสนาเห็นสติปัฏฐาน4นี่คือวิธีการดับทุกข์ก็คืออริยมรรคมีองค์แปดมรรคแปดมีอะไรบ้างอ่ะสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ8อย่างทำให้ได้8อย่างถ้าแปลออกมาในความเข้าใจหมายความว่าอะไรสั้นๆสัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูกต้องก็คือเห็นถูกต้องในหลักอริยสัจสี่มรรคมีองค์8นะอริยสัจสี่2สัมมาสังกัปปะดำริชอบเมื่อเราเข้าใจถูกต้องแล้วเราจะอยากเดินออกจากกามพยาบาทและความเบียดเบียนทั้งหลายเพราะเราเข้าใจแล้วไงว่าการเบียดเบียนมันทำลายคนอื่นดังนั้นเราเลิกเบียดเบียนดีกว่าเพื่อเราจะได้เลิกทำลายคนอื่นกลับมาตั้งกุศลเราจึงดำริขึ้นได้ว่าเฮ้ยเรากำลังจะฆ่าสัตว์ก็เลยมีความดำริขึ้นมาว่าเราจะไม่ฆ่าสัตว์ดีกว่าเพราะเราต้องการจะรักษากุศลมีเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการทำมาปาณาติบาตเราจะละเว้นจากการมีฝ่ามืออันชุ่มด้วยโลหิตเราจะวางศาสตราวุธในมือลงเสียเพื่อละเว้นจากการฆ่าสัตว์ ละเว้นจากการเบียดเบียนสัตว์ให้ตกทุกข์ได้ยากเห็นไหมดำริมันเกิดขึ้นนี่คือสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาเมื่อดำริในการออกจากการพยาบาทเบียดเบียนวาจาย่อมดีถูกต้องไหมวาจาดีมีอะไรบ้างอ่ะไม่พูดโกหกไม่พูดยุยงให้ชาวบ้านแตกกันไม่พูดหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อนี่เรียกว่าวาจาดีนี่คือสัมมาวาจาต่อมาสัมมาสังกัปปะสัมมากัมมันตะ สัมมากัมมันตะคือการงานชอบการงานไม่เกี่ยวกับอาชีพนะการงานคือเรากำลังทำกับข้าวนี่เรียกว่าการงานกวาดบ้านนี่เรียกว่าการงานถูบ้านเรียกว่าการงานเดินมานั่งฟังธรรมนี่ก็เรียกว่าการงานการงานเราทำการงานใดก็ได้ให้ละเว้นจาก3อย่าง ทุกกิจการงานในชีวิตเราอย่าไปล่วงละเมิดต่อ3อย่างนี้อย่าไปฆ่าสัตว์อย่าไปลักทรัพย์อย่าไปประพฤติผิดในกามศีล3ข้อแรก นี่คือการงานต่อมาอาชีวะสัมมาอาชีวะอาชีพชอบทีนี้เกี่ยวกับเรื่องเกิดเงินเงินทองทองแล้ว อาชีพที่เราทำเราต้องละเว้นจากการทำอาชีพหรือการหาเลี้ยงชีวิตผิด หาเลี้ยงชีวิตผิดเช่นเราหาเลี้ยงชีวิตผิดยังไงเช่นไปค้าอาวุธค้ายาพิษค้าสุรายาเมายาเสพติดค้า อะไรก็ตามที่เป็นให้สัตว์ล้มตายเป็นไปเพื่อการผิดศีลห้าค้าสุรายาเมา อะไรพวกเนี้ยอย่าพยายามไปทำหลีกเลี่ยงการทำถ้าเราสามารถหลีกเลี่ยงได้นี่เรียกว่าอาชีพชอบซื่อสัตย์สุจริตเป็นสัมมาอาชีพไม่ใช่มิจฉาอาชีพ สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะสัมมาวายามะความเพียรชอบ วายามะความเพียรชอบเป็นยังไง อกุศลใดที่ยังไม่เกิดอย่าให้เกิดอกุศลใดที่เกิดขึ้นแล้วรีบดับกุศลใดที่ยังไม่เกิดรีบทำให้เกิดกุศลใดที่เกิดขึ้นแล้วทำให้เจริญยิ่งขึ้นไปนี่เรียกว่าความเพียร ตัวต่อมาคือสัมมา วายามะความเพียรชอบสัมมาสติ สติคือการระลึกรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา ระลึกรู้ตัวอย่างที่เรากำลังนั่งสมาธิรู้ลมหายใจเข้าออกแล้วมันหลุดไปคิดใช่ไหม พอเวลามันหลุดไปคิดรู้ตัวไหมเริ่มรู้ตัวรู้ตัวเสร็จปุ๊บเอากลับมาอยู่กับลมหายใจเหมือนเดิมนี่เรียกว่าสติ สติเราจะระลึกได้ว่าเฮ้ยเราต้องอยู่กับพุทโธนี่หว่าแต่ในขณะนี้หลุดยังหลุดแล้วรีบรู้ตัวให้เร็วแล้วเอากลับมาตั้งอยู่กับลมหายใจนี่เรียกว่าสติ ไอ้การที่เรารู้ลมหายใจเนี่ยเราชอบเรียกกันว่าสมาธิใช่ไหมนั่งสมาธิแต่ความเป็นจริงเรายังไม่ได้สมาธินะเรากำลังฝึกสติอยู่เมื่อสติตั้งมั่นดีแล้วจะเป็นเหตุให้เกิดสมาธิ เมื่อสัมมาสติเกิดสัมมาสมาธิจะเกิดตัวสุดท้ายคืออะไรฌาน1 2 3 4จะเกิดขึ้นดังนั้นที่เรากำลังนั่งฝึกดึงกลับดึงกลับทิ้งแล้วกลับมาอยู่กับลมหายใจนี่เรียกว่าการฝึกสติสัมปชัญญะเพื่อให้สมาธิมันเกิดสงบอยู่ในอารมณ์อันเดียว นี่คือมรรคแปด